บ่เห็นกันติ เห็นแล้วบัดเห็นแล้ว ครับ โอ้แม่
อ้างอีก
อ้างสองคน พอสิปล่อยไปมันบ่นี่มันก็นี่มันนก
ครับผมก็ ทีนี้นะครับมาพบกับช่องนะครับกฤษดานะครับ แบ่งนกเขาใหญ่นะครับ
หากันมันนี่
วันนี้ก็
มันเคยมาหากัน
มาดูอีก
บักนี่ต้องต่อมัน
หนึ่งตัวนะครับ ที่พ่อขอดนะครับได้พูดไว้นะครับใน
ตัวนั่นล่ะออกมา
ข้างต้นนะครับว่า
มันได้สี่ตัวตัวนึงขา
จะแบ่งให้นะครับ 14แดงครับพี่น้องครับ นะ14แดงนะครับสำหรับนกตัวนี้ นะครับ ก็ สนใจอยู่ครับหลังจากที่ ดูลายดูอะไรแล้วนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้ครับพี่น้องครับในราคานี้นะครับ14แดง นะครับ นก สวยด้วยครับพี่น้องครับแข้งใหญ่นะครับแข้งใหญ่สี ขอบตาดีครับผม นก นะครับสนับปีกด้านบนก็เป็นเส้นเล็กนะครับผมเส้นเล็กนะครับตามนั้นเลยนะครับผม ใช้ได้ใช้ได้
เงินแล้วว่าจะไป
นะครับ พ่อขอดว่าจะเอาออกต่อ นะครับพรุ่งนี้นะครับ
ว่าได้
ไปใส่โหลด
พ่อขอดรับประกันให้เลย นะครับว่า ถ้าไม่ขันเอามาคืนนะครับผม นะ
อยู่แหลมอยู่พุ่นคืออยู่พี่
นี่นะครับ
ผมอยู่คุณแล้ว
ฝากผู้พุ่น
ดูตัวนะครับพี่น้อง
แม่น
อันไปพุ่นปันมาอยู่พี่เพราะว่าฝากผู้
นกต่อนะครับเสียงประมาณนี้แหละนะครับทำนกต่อ
อันอยู่พุ่นเพราะว่าฝากผู้พี่
นะครับพอดีเลยนะครับ
ผมเที่ยวไปเที่ยวมาผมมาครับ
นิ้วดูนิ้วครับพี่น้องครับนิ้วใหญ่มากครับพี่น้องครับ
เรียกว่าจะมาทำอีเวนต์แหละ แต่มันอยู่แยกพันอยู่นี่
นิ้วใหญ่นิ้วใหญ่
ไม่แย่หล่อนโทรไปหาผมอยู่ว่าหาอีเวนต์แน่ว่าสั่นว่า
นกนะครับได้ทั้งหมดประมาณ4ตัวนะครับ นะ4ตัวแล้วก็ดูลาย
มันบ่หมูกินซื้อกันซื้อเด้
เม็ดพริกครับพี่น้องครับขึ้นสูงมากนะครับ นะสร้อยทองนั่นแหละครับสร้อยทองนะ
อีหลีเนาะ บอกซื้อเลยบ่หมูกินกัน
ขึ้นสูงแล้วก็
คือว่าเที่ยอยากได้นำกันก็จะได้มาเรื่อยๆกันน่ะ
หัวนะครับตรงหัว
แม่น
นะ
นะครับ
นก
ขึ้นถึงด้านบนนะครับตรงคอครับตรงสันคอนะครับ
บอกกันว่าทุนมันจังซั่นจังซี่บอกกันไปโลดบ่ตั๋ว
นี่ เอ๊ะเดี๋ยวนะดู ปากก็กอดดีครับพี่น้องครับ ปากกอดดีอยู่
แดงมันได้จักกันกับคู่จิตราอยู่ แดง แดงลูกตู่
ปีกเป็นแบบหนาแบบนั่นเลยนะครับแบบใบมะขามนะครับทียิบเลย
มันอยากคุ้มเอาแม่มันอยากคุ้มเอาบักอันบักหัวแตกอยู่หันให้ไหม
นี่
โอ้กูบอกว่าดอกหัวลงหัวแตกก็สั่นดอก
แหละนะครับ
หัวแตกเอาไปยังที่หัวแตก
ในราคา14แดงครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวไปยังนกหัวแตกก็สั่นดอก
ใช้ได้ใช้ได้
นี่ก็บ่ให้มันนี่
ดูลายครับลาย
คนมาเบิ่งไม้เทียบไปพ่อ
ครับนกลักษณะ
ไปจับมาไว้
คล้ายๆเจ้าเป็ดเลยพี่น้องครับนก
กันตัวเขาหูเขาตา
ครับ
นะ น่าจะเร็วอะครับนกตัวนี้ นะครับพ่อขอดว่ามี
จับนก จับนกมันคือพญาขวดนี่นะว่าท่านคู่ขวดว่า
ขัดสอง นะครับ
หายเราก็
สีตูดนี่เหลืองเลยนะครับพี่น้อง
บ่นี่พร้อมเราเว้าซื่อพร้อมว่าซั่น คบได้ผมคบได้ว่าซั่นเด้
นี่แหละ
ผมอื่นนี่ผมคบบ่ได้แล้วว่าซั่น มีแต่ตัวว่าซั่น
นกประมาณกี่ปีพ่อขอดนกประมาณกี่ปี
นกปีกายนี่
อ๋อนกปีที่แล้ว
นกปีแล้วล่ะ
ครับ
มันนกมันก็อยู่มันก็ส้นขวบเขาก็เอาออก
อ๋อนกชนขวบค่อยฝึก
เดี๋ยวน้ำมันแดงมันได้สองตัวมันจะได้สองตัวมันอยู่นี่ก็ได้สองตัว
ครับ ครับ อยู่กับเจ้าของเก่าก่อนจะไม่ได้สองแล้วก็มาอยู่กับ พ่อขอดอีก2 ตัวเป็น 4 ตัวครับพี่น้องครับ
มันว่าก็ถามมันเปียงบักแดง คันมันบ่ตัวพอน่ะนะ คันมันตัวพอมันก็ ตัวทอดแล้ว มันก็ว่ามันได้สองตัวมันรับป้าพระหากินหมดแล้ว
แต่ว่าอยู่กับพ่อมา2ตัวแล้ว
ได้สองเป็นสี่
ครับ เป็น4แต่ที่แน่คือได้กับพ่อ2แน่ๆชัวร์ๆเลย
อยู่น้ำบักแดงนั่นว่าได้สอง
ครับ ครับ
แต่ว่าแน่ๆนี่พอได้สอง
ครับ
นก
ครับก็จะ แบ่งไปพี่น้องครับถ้าท่านใดสนใจนะครับ เท่าทุนนะผมว่านกตัวนี้เล่นได้นะครับเล่นได้
บักนั่น บักแล้วเห็นก็ได้สี่
นะครับ ปากนี่ดีมากปากกอดดีมากเลยนะครับนกตัวนี้
แต่ว่าตัวนี้ตัวนั้นลูกชายมันเอามาฝากไว้เพราะท่านใส่ดอก ของมันดอกมันว่า
ก็ประมาณนี้ครับถ้าท่านใดสนใจนะครับ
ขึ้นมาจากกรุงเทพ ขึ้นมาจากกรุงเทพก็จะมาเอาแวะมาเอาว่าท่าน
ผมว่าแน่นอนนกตัวนี้ผมดูหลายๆตัวแล้วนะครับ ผมชอบตั้งแต่ตอนผมเดินมาทีแรกแล้วนะครับนกตัวนี้ นะ ลายเม็ดคออาจจะคารมอาจจะไม่เยอะเหมือนพ่อขอดพูดแหละแต่ว่า
พ่อใหญ่ปีเนี่ยหาแต่กรุงเทพพ่อใหญ่ปี
มันเป็นนกเร็วนะครับมันเป็นนกเร็วแน่นอนนกตัวนี้ นะ
หามนกหาแต่นั้น
พ่อขอดมันเป็นนกเร็วใช่ไหมพ่อเรียกเร็วใช่ไหม
มันจะมีเร็วอยู่สับอยู่
ไม่ใช่มันขันเร็วใช่ไหมมันขันเร็วใช่ไหม
มันกกนี่ล่ะ มันจะเร็วอยู่ สองควม
ไม่หมายถึงว่ามันขันเร็วใช่ไหมมันเรียกเร็วใช่ไหม
เร็ว
เอาเป็นนกเร็ว
เร็ว
ครับ
เร็ว สู้ เป็นตะไน
ครับ เป็นนกเร็วขันเร็วอ่ะพี่น้องครับผมดูแล้วนกตัวนี้
เร็วใส่สิใส่จักต้น
ครับ
เมื่อนั่งได้บ่10ต้นบ่ นกตัวนี้
ครับ ต้นที่11ค่อยขัน <laughs> ไม่ใช่นะอันนี้แซวกันนะครับแซวกัน
บอกผมสิปวดเอาเว้ย
นะครับ <laughs> ก็ขอว่าพูดเกินไปว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> นึกว่าใส่ไปแล้ว10ต้นไม่ขันไกลมาขันต้นที่ 11
หนึ่งนกก็บ่ตัวขายเด้อนก
ครับ
นกบ่ตัวขาย
ครับครับครับโอเคครับผมตกใจหมดเลยครับพี่น้องครับนึกว่าใส่10ต้นไม่ขันแล้วมาขันต้นที่11ไม่ใช่เนาะโอเคครับพี่น้องครับถ้าท่านใดสนใจนะครับพี่น้องครับนะเอาไปเล่นได้เลยครับนกกำลังขึ้นพอดี นะครับนกข้างขึ้นเพราะว่า พรุ่งนี้พ่อขวัญว่าจะเอาออกเนาะพ่อขวัญเนาะจะเอาออกต่อ
เออว่าจะออกตรงนี้ละ
ครับ โอเคครับพี่น้องครับตกลง
เอาไปใส่เลยตัวรถเอาไป ใส่มือวันเต้าก็ได้
โอ้โห ครับพี่น้องครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับนกนะครับเสียงเล็ก นะครับเล็กไปหากลางนะครับนกตัวนี้
นก อันนกนี่เนี่ยขันหมอท่านใจบ่ไว้ดอก
อ๋อครับ เล็กไปหากลางนะครับนก พอดีนะครับ
โอ้เพื่อนนี่บ่ก็ขันบ่ท่านใจก็บ่เสียดายอีกซ้ำ
ดูไหลก็นูนดีอะพี่น้องครับ นก ผ่านครับ คือมันเข้าหลายจุดอยู่ครับนกอ่ะแล้วก็แต่ว่าสนับปีกมันก็ไม่เหมือนนกทางนาทามนะเพราะว่าแต่ว่ามันก็ถือว่ามันที
สิแบบก็ไป คือสิไปว่าอ้อยอยู่คือไป
นะครับมันทีมันอะไรดีนั่นแหละนะครับ
อ้อยสาวนี่ก็จะได้ซึ่งเป็นปีก
แต่ว่ามันคนละลายอยู่แล้วครับนกคนละที่เนาะ
บ่เอาได้แนวนั้น
นกคนละที่ละทางมันก็เป็นคนละแบบกันแต่ว่าอย่างอื่นก็คือแบบใกล้เคียงกันนะครับตูดนะครับอะไรเงี้ยนะครับ เหลืองอลามโอเคครับชอบอ้าว ตกลงกันที่14แดง เนาะ ครับผมโอเคครับผม
แต่ว่าขอเราขวดนึงเด้อ
ฮะ
ขอเราขวดนึงเด้อตุ้มขึ้นเด้อตุ้ม
กงไม่เอาหรอกเอายืมไปก่อน
ขึ้น
นะครับ
ขึ้น
เอานี่14แดงในนี้แหละ เอา
ถ้าถูกกำหุ้นเด้อ
เอาอวยพรหน่อยอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
โยก็ได้
อวยพรข้อให้หน่อยข้อให้หน่อย
ไป โยพุ่นก็ให้โศกให้หมันอย่าข้านเฮ็ดอย่าข้านนี่อย่าข้านว่า
เอาข้อให้หน่อยข้อให้หน่อย
มันผิดมันได้มันดีดีเด้อนี่เพิ่นเอาเงินมาเปลี่ยนมาแลกเด้นี่
ครับ
ไปอยู่นำอาจารย์เพิ่น บาดนี้
ครับ เรียบร้อย โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับผม
ตายไป
นะก็อยู่ในราคา ตามที่แกแบ่งให้แล้วครับผมไม่มีเอากำไรนะครับเท่าทุนนะครับอยากได้ให้พี่น้องนั้นลองไปเล่น
บ่ได้เอากำไรเด้นก
ครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม
แต่ว่ามีคำขออยู่ขอเป็นขอปีใหม่เด้นี่
ครับ
ขอเราน้อยนึงนี่ปีใหม่นี่
โอ้ครับครับครับโอเคนะครับเอาพ่อขวัญครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีเด็กครับไปความสุขความ